โอ้พี่น้องนี่ตาเหลือกแล้วคุณเพราะว่าแม่น้องมองบน <laughs> ว้ายตาเป็นยังไงขึ้นเลยแท้ <laughs>
ออกก็สิ มันก็ว่าติด
น้องปอกินน่ารักขอบคุณครับ
แม่มันก็ว่าติดตา
เอาสนามปอกี้เบนหา
ฟังแง่หัวนั่นล่ะ
น้องปอกี้น่ารักจังเราสนใจขอบคุณครับ
อันนี้จะ
หนูไม่กินแอลกอฮอล์อยู่แล้วหนูก็เลยเอาให้ พี่คอนวอยเติมพลัง
ตายไปแล้ว
หนูไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะ ลิโออะ ลี ลี เฮ็ดหยัง มีคนถามหา นี่ไง เหม็นปานนั้น เหม็นอีหยังสัว
อันนี้สิ
โอกูว่าแล้วนี่
พูดไหน
เหม็น หมายถึงว่าเหม็น
อ่ะ
มาเอา ไปให้ละ
เอา
เอาไปให้ละ ถ้าเกิดอยากกิน
บอกิน
นี่เลย
กินยิ้มแล้ว
คุณแม่พรชัยใช่ไหมขอน้องลิโอหน่อยที่น้องลิโอ แม่พรชัย
สวัสดีครับเริ่มแต่งหน้าแล้วครับ
แป้งทำไม
เอาอันนี้อยู่
รถล่มเตียว
เป็นหนัง
ติดแผ่นนั่นเนี่ย
วันนี้
ลิโอเป็นมาใส่
อะไรนะ
มีคนถามว่าเป็นไปไหน เยอะเลยในอะไรนี้
ลาป่วยค่ะ
เม็ดลาป่วยครับ ให้มันใส่ลงหำ
ลาจากมือ
ไม่รู้
จีใส่ลงหำ
เออ โอเคเราให้น้องแต่งหน้านะครับ คู่ชินจำไป อันเส้นสัญญากับพ่อยนุ่มอยู่บ้านดุงแต่ผมมา บ่หูมาหอดไป คู่ชินจำไปเส้นสัญญากับพ่อยนุ่มมาเห็น โอ้ เคล็ดลับความสวย ป๊อกกี้บอกน้องแตนทำผม ปล่อยผมยาวนะก็สวย บางที ปล่อยผมยาวน่ะมันได้ครับแต่บาง มันมาเข้ากับมัน บรรยากาศมันสิผมมันก็สิเคี่ยงไปห่อนไปอึดอัดไปผมแตกกันยังเสีย
สวัสดีครับ
โอ้ เคล็ดลับความสวยโกกีออร่า แอบ
พี่น้องอยากจะบอกว่า cushion ตัวนี้ที่บอสไปไลฟ์ขายอ่ะน้ำมูลไปตำมาแล้วนะ
หรอใช้ดีไหม
ออกมาปั๊บผิวใช้ดีมากมันเป็นงานผิวที่แบบว่าให้ผิวแบบ ไม่หนักหน้าเบาบางเบาแต่ปกปิดพี่น้อง ทาออกงานก็ได้ทาแบบ everyday look ก็ได้ถ้าทา everyday look ก็ต้องทาเยอะแต่ถ้าแบบขึ้นไฟแบบคือไฟได้หลายเนี่ยทาได้หลายเลย น้ำมูลแบบไปตำมาแล้วตำไปใช้ตามบอสพี่น้องใช้ตามบอสเนี่ย
เออ
ดูเนื้อมันเป็นฉ่ำๆอ่ะ
เลิศเนาะ
เลิศเลิศเลิศ
ฉ่ำมาก
อันนี้แบบเบอร์3ได้เลยนี่ ขนาดเบอร์3เบอร์4เบอร์3ผู้ใดที่ผิวคล้ำก็สามารถ drop ลงได้อันนี้ไลท์เหรอครับหรือว่า
อะไรอะ
ไล่ป่ะครับ มาเจอกันเด้อครับพี่น้องเมื่อนี้งานขึ้นบ้านใหม่ ประกาศงานวันเกิดนะครับรวมอยู่ในงานเดียวกันนะครับ
ใช่
เมื่อนี้เขามาอยู่ที่นครพนมพี่น้อง วันนี้เต็นท์ใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่าเราต่อเต็นท์กันกับพี่กล้วยนะครับ
เอออันนี้ไง
ผู้จัดการพี่กล้วยกำลังอยู่พุ่นนะ
อุ้ยหล่อมาก
หล่อมาก หล่อมากครับผู้จัดการ
ผู้จัดการหล่อมาก
พี่เอ ผู้จัดการพี่กล้วยหล่อมาก
ร้องเพลงก็ได้เลยดนตรีได้เด้อแล้วเป็นนักร้องเก่าเด้อ
อีหลีเย็บผ้าก็ได้
เฮ้ย
เย็บผ้าก็ได้เฮ็ดมาไล่กระสวย
อันนั้นงานอดิเรก
งานอดิเรก
เสียวเนาะ หัวคอเอ้ย <laughs> แอนผู้จัดการเขามันเสียวเนาะ ซื้อตามก็นะว่าสัน ซื้อเลยฮะซื้อเลย
ไปตามในติ๊กต็อก
เพื่อนร้องเพลงมา อุ้ยโทรมามีเชียนกับมานะฮะมาโทษคนเลยวันนี้เต็มวง เต็มโคตรแน่นอน น้องมอนไม่ได้มาครับ น้องมอนอาจจะขึ้นอีกทีวัน ที่23ครับงานอยู่ที่ขอนแก่น วันที่23น้องมอนอาจจะได้ขึ้นนะครับ
ฉันขอย่อมละย่อมตายดีกว่าถ้าเดียวฉันต้องเอาผัวเอาผัวเอาผัวเท่านั้นค่ะ
ผมใจได้เป็นกระเทย เยี่ยม เบิร์ดอะไรไม่ได้เนี่ย พี่แกมมากครับน้องเซ็กซ่าอยู่ เสืออย่างสัว ถ้าใส่เสือลิงเสือแมวเราเสีย เบ้นไปใส่เบ้นมักเสียไปใส่ แต่เห็นว่า เนี่ยกันตอบไม่ได้เลย
อันนี้ใส่มาแต่งหน้าเฉยๆทุกคน
เออ เสื้อสวยเขาจะใส่เสื้อแมวสีม่วง
เดี๋ยวแม่สีม่วงเกี่ยวไปงานหนา
อ๋อ เจ้าไอ้เบิ้งเนี่ย นี่โอ้ยกระยอนละสัว นี่สิได้เมียน้ำเขา
ทุกคนวันนี้นะครับผมอย่าลืม คนที่ซื้อบัตรเมื่อวานก็ได้ดูวันนี้ใช่ไหม
เออ
ผู้ได้ซื้อบัตร ผมติดแจ้งความขอหาผม พี่น้อง เราจะ วันนี้นะครับใครที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วตั้งแต่เมื่อวานดูได้วันนี้อีกด้วยแต่ถ้าใครยังไม่ซื้อวันนี้ดูได้วันนี้เหมือนเดิมนะครับผมราคาเดิม129 บาทนะครับผมมีเปลี่ยนก็มีแตกพี่น้องมื้อนี้แต่หนางานช่วงพี่ได้มื้อนี้นะครับผมอยู่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมพี่น้องมื้อนี้ก็สีหนาวแห้งอยู่นะครับ
แมน บอบันหนาดอก ฮอนมาตอนนี้
ใครที่อยู่แถวนี้นะครับแถวอำเภอธาตุพนมหรือจังหวัดใกล้เรือนเคียงอยากพ่อโตไปเป็นพยาบาลที่แรกอยากเจอศิลปินโตเกียวมิวสิก เขาสารน้องปูจองของไร้แล้วพี่น้องแฟนบอลหรือตัวกี่นึง
โอ้ยเจ้าภาพ
ฮะ
ที่มันเจ้าภาพ
ทีมงานเจ้าภาพ ไม่ที่เรื่องอ่ะ
เออ
ข้างในนะครับพี่น้องอย่าลืมมาเจอกันนะครับ บรรยากาศแต่งหน้าเนี่ยบอลศิลปินห้อง
นี่ไงพี่ก้อยมาอยู่ พี่ก้อยมาไหมท่าน ก้อยมานะคะนี่ไง
ไม่อ่ะไม่อ่ะ
มาเขาไปสัมภาษณ์ผู้จัดการเจ้าเดี๋ยวอะไร
สัมภาษณ์จังไหนจะสีเขียว สัมภาษณ์แบบไหนสีเขียว
แล้วหลอกเพลงวันเดอร์ผู้จัดการเล่านั่น เอา อยากกินกาแฟกันอย่างทำไปซื้อกาแฟก่อน เนี่ยเรียกกาแฟเนี่ยยังข้างหน้า เรียกกาแฟเนี่ย
เนี่ยก่อน
เรียกกาแฟเนี่ย
นี่แหละ
นะ ขันอยู่หนาอะไรเอาที่ล่ะ
สัญญาไว้แล้วว่าจะเลี้ยงพี่ป๊อก
อ๋อ
ครับสัญญาแล้วให้พี่ป๊อกลงคลิป
สองแก้ว
สัญญากับพี่ป๊อกไว้นะ
น่ารักมาก อู้น้องแน็กน่ารักอย่างนี้แหละ แฟนถึงเยอะไง แฟนคลับ
อ๋อแฟนคลับ
เออเว้นบรรทัดผิดนิดหน่อย
ทุกคนอย่าลืมนะผู้ใดบ่ทันซื้อบัตรซื้อตั๋วซื้อนะครับซื้อเลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้โตเกียวมิวสิก นะครับ ทีมงานเพราะว่าที่ซื้อบัตรนี่ก็แม่นแค่เป็นกำลังใจให้ ทีมงานเบื้องหน้าเด้
อ๋อนี่ไงอันนี้มาแล้ว เหียนมุมหนีหามึงจะไปไต่หันทะยานมากอีปอบนี่ พี่น้องแคปไปนะ1 2 3แคป แคปแล้วกด1ค่ะ CF มา เฮ้ยเฮ้ยกูแคปเอง กูแคปเองจ้า นี่เอียนตะยานมากเนี่ย เวียนลาป่วยครับเป็นเพราะสบายครับ เวียนลาป่วยนะครับ น้องไปใส่โลหำ ฮะ ครูสิ้นจัง เอาสิครูสิ้นจังรับไปเส้นสัญญาณคอนเสิร์ตกับพญหนุ่มที่วันดูครับ
ไผสิเบาเพื่อไผสิบากระซังพนะฉันบ่สนใจ แต่กระเทยรับบ่ผิดหมองไหนแต่กระเทยรับบ่ผิดหมองไหนไผรับบ่ได้ก็ตายโลดเด้อสูโลกนี้นะบ่มีผู้ชายค่ะบ่มีผู้ชายละก็ลองเบิ่งดู
นี่นะใช่ครับ ครูสิ้นจังรับเป็นเส้นสัญญากับพญหนุ่มยุ่นบ้านดุงครับ
บ้านใดล่ะก็มีกระเทยถือว่าเชยเอ้ยบ่ลืม
สัญญาคอนเสิร์ต บอกน้องยูริเอาชุดที่ใส่งานโนไซมาใส่เนี่ยสีทองสวยมาก
แตกหนึ่งหู
แล้วน้องก็หมุนเวียนไปละครับ
ดู
และต้นหมากยูริสิบเทศสุดซ้ำสุดนั่งหลายแห้ง มาเน้นหักเน้นเนี่ยเดี๋ยวสัว2 ชั่วโมงอ่ะแต่หนายูริ
นั่นพี่น้องเห็นบอ เมื่อกี้เราได้ยินกันไหมครับทุกคน
มาครับครูมาครูแนกมาแล้วนี่
เราได้ยินกันทุกคนไหมครับเมื่อกี้นี่ พี่อาร์มช่างเขารอครับปฏิแตงก่อนตัวหายแตงเป็น
เรื่องนี้ก็ยอมรับกันแล้วด็อกเตอร์ด็อกแถวก็ออกหน้าออกตา
ยอมรับซะแนกเอ้ย
ถามว่าห้าง่ายบ่
เขาเถอะนะ ลูกหัวพ่อใดกะเอาย่อมมองกับเมาก่อนกันที่
เป็นนายวะแนก
ไปเที่ยวบ้านนั่นบ้านนี้ก่อนหน้าด้วยที่กับมูสามีราคาชื่อเราเขาได้เป็นผู้บ่าวย่อมบอก
ซื้อกาแฟเดี๋ยวอยากกินกาแฟ
ชีวิตจิตใจกระเทยบ่ไปได้เลยล่ะบ่มีปัญหาถ้าที่ให้ฉันเป็นผู้ชายฉันขอเลิกและต้องใจดีกว่าชาตินี้ฉันขอผัวเอาผัวเอาผัวแม่ประกาศดอกที่เต็มค่ะ
เฮิบเฮิบ โซ่อะไร โซ่อะไร
ลองดูในกลุ่มปิด
โอ้เฮาโอ้กระเทยมาโอ้
ซื้อบัตรเลยครับซื้อบัตรเลย
เศร้ามันโซมันยาวมันยืนเศร้ามันโซมันยาวมันยืน ซุ้มห้องเปิดโลกความสดใส ซุ้มห้องเปิดโลกความสดใส วายไม่ไงพวกเขากันเอ้ย
พูดกันนะมันขึ้น
วายไม่ไงพวกเขากันเอ้
มาทุกคนเลยจูนี่กับมานะครับจูนี่พี่พิเชียนนะเบิร์ด
ย เจ้าผู้เคยมาสั่ง
กองมาอยู่ด้านแต่งหนาครับกองมาอยู่สกาแต่งหนาคนนี้ต้องแต่งหนาของงานแต่งหนาอยู่นะครับ
บุญนี้ยังตุ่มหอยได้หัว
ตอนนี้หนูซื้อกาแฟก่อนอยากกินกาแฟ
คันได้หัวปีจะเป็นเลือดนะคันได้หัวปีจะเป็นเลือดนะโอ้ละนายกะเอ้ย
น้องโอมเนี่ยน้องโอม น่าจะมาหอดครับหน้ามาเองหรือเปล่า เดี๋ยวหนูซื้อกาแฟก่อนนะเดี๋ยวเข้าไปดูฮะ
เดี๋ยวนี้ก็ยอมรับเลยแล้วด็อกเตอร์ด็อกแต่ก็ออกหน้าออกตาฉันเองก็ภูมิใจตัวฉันผู้ใดกินกันกระซังเขาเท่านั้น
เอาน้ำหน่อยครับ พรุ่งนี้ศิลปิน
ลูกผัวพ่อใดก็เอาย่ำเมากับเมาหวนกันที่ฮะไปเที่ยวบ้านนั้นบ้านนี้ฟอดหน้าเวทีกับมูฉันนี่ละคะชื่อเราเขาเนี่ยผู้เบาย่าหมอลำยาก็ออกทานี่ละชีวิตจิตใจกับเธอบนไปได้เลยแล้วบ่มีปัญหาให้ฉันต้องเอาผัว
บอสยังไม่เคาะเลยครับ เอาน้ำหน่อยครับ เอาลาเต้ครับแก้วหนึ่งลาเต้เย็น
ได้ในน้องใจ
เพิ่มหวานนะฮะ
ชาตินี้ฉันต้องเอาผัว
หวานเพิ่มหวาน
เอาผัวเอาผัว
ครับผม
แม่นบ่ค่ะแม่ลุงค่ะ
แล้วเจอกันนะจ๊ะบ้านนะครับได้ครับผม เป็นพระสบายครับ ใส่โลหะมัน
ฉันภูมิใจพอใจเราเป็นกระเทยให้รอเยอะเยอะกระสร้างโอ้จะมาด้วยมากบนเรื่องใจยากปากก็สวยแน่อดทน สั่งสังคนสังคนสู้สู้กระเทยสั่งสังคน
กล้องมาอยู่เอากล้องมาอยู่ในเต็นท์ครับนอนนั่งแต่งหน้าอยู่กล้องมาอยู่สกายแต่งหน้าอยู่นะครับอยู่ในเต็นท์
ยุคของ
ศิลปินทั้งมาทุกคนนะพี่น้อง
ยุคของกันเลยของโลก บ่มีไผสั่ง ของเฮาบ่สิ้นกระเทย เราต้องแสดงให้คนหัวต้องสู้ต้องสู้ต้องสู้เด้อกระเทยนั้นเป็นคนสู้
นะฮะ
จ้า
นั่น เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง กินบ่ นายอยู่ขันสิกินมีเงินซื้อบ่เท่านั้นล่ะ วิแอนตยานมาก สวยอยู่เด้ เฉียวอยู่เด้เฉียวอยู่เฉียวมาก เลื่อนยาวมาก อยากเห็นด้วยกัน เออพรีเมียม พรีเมียม สำนันละ86ยา เห็ดตูบสุดจะเห็ดเท่าเนี่ยคือเห็ดเผิงตาเท่านี่แม่สูเอียนนี่ อยู่เลยอยู่ใส่เนาะ อยู่ในใต้หนาอยู่ครับ น้องแก้มน้องเลโออยู่ลิสุดยอดแมนจ้าพี่น้องว้ายแม่เจ้าภาพ นี่อยู่ดิ นางนอนพักเศร้าเมื่อยนะฮะยายป่ายน้องมาเห็น นางนอนเศร้าเมื่อยขากวยห่าง
อีปอกาแฟอยู่ใส่ปอก
อยู่หน้างาน เหมือนโอเลี้ยงเลยกินไปกินมา มันคือโอเลี้ยงเนี่ย ฮะ เหรอเหมือนโอเลี้ยงเลย
แล้วแนกอายกขาไหม
ศิลปินกันทุกคนเลย จากชั่วโมงหรอบ้าง โอเคอีก5 นาทีหนูจะลงไลฟ์มันจะชั่วโมงหนึ่งละหนูจะชาร์จแบตเตรียมถ่ายคลิป เอิร์ธ แม่เอิร์ธมาแล้ว ทางหลักขึ้นนครใช่ไหมอยากฟังน้องสิ เดี๋ยวน้องเตือนก็สั่ง สแกนอ๋อ สิงหาทุกคนจะ อันนี้ฮะกดรีบขึ้นนะกดรีบ นี่ขึ้นมาละกดรีบขึ้นแล้ว นี่นะคะ อันนี้ผ่านก็เลยเห็นอยู่ ใช่ครับมาเลย อุ้ยเป็นตกมากมันเนี่ยป้องง่ายมาก ใครเต้นตรงนี้ได้บ้างนะคะเนี่ย เป็นตกป่องมาก ไอเดียสบาย ไว้ FC เราม่วนจอยมากในเวทีพนม นี่ม่วนมากจอยมาก เลิฟมาก ชอบเพลงนี้จัง I'm Just Survive I love I will survive เสียงเหมือนชัปเปอร์เลย เอากำลังหมดเพลงนี่ กำลังหมดเพลงนี่ โอเคหายปกติแล้วหายดีแล้วแม่หนูหายดีแล้ว ใส่ยังไงอ่ะ เอานี่ไง ไอ้มันถามว่าหลุดมันใจได้ เอามันใส่ยังไง มันใส่ยังไงอ่ะ
หมู่บ้านเรามี
แล้วผมใส่อ่ะ
โชคดีมาก
ก็เลยห่าง
มายต่อ ลูกไปเรียนหมอส่วนลูกบ้านนอกเกิดเป็นกำนัน
นี่ไหนแล้วไม่ได้พังเดี๋ยวมาดูดู
คุณปู่บ้านก็กำลัง หนึ่งตำบลละพันกับหนึ่งตำบลละคนก็ดีดี
เอาเดี๋ยวมาในใจได้ครับเดี๋ยวมาให้ครับ นครพนมครับ ฮะมาเลย แล้วกดผมครับป๊อกกี้หายหายแล้วครับผม ไปหาเฟื่องฟ้าหาได้ครับหาเฟื่องฟ้า ไปหาเฟื่องฟ้า ไอ้เพียวสบาย
เสียกูแก้ผากเลยเขา
เสียวมากเห็นไหม อยากดูดน้ำเลยเอาดูดนะ ไปไหมแม่เร็วขึ้นไปเร็ว
คือว่านึกไปพุ่นอ่ะ
เสียวมากถอดเสื้อได้ โอ้ยนี่ไงกล้องมาอยู่ คนถอดหาเจ้ามาม่าบอ เฮ้ย
สวัสดีครับผม ผู้ใดถามหา
มาดู เขาแสมาไล่เขาจะถามหา เขาจะให้มาไล่อันกล้องมาอยู่
ผู้ใดถามหากล้องว่าอยู่ว่าหัน บอยเพิ่นมาหอมแก้ม
เออ มาเลยจ้ะ
ที่นี่ไปก่อน
เออ
หอดมือมาหอมแก้มไปเลย
เลิศ
อนุญาตให้หอมแก้มคนถามหา
เลิศ คนนี้ถามหาเบิร์ดอะไรปะเนี่ย นี่โอ เนี่ยไป เออ ทำงานเป็นสาวบ้านเนาะนั่นต่างดงเออ ทำไม ตลก มันออกมาไหน พี่หยัง
ทำไอ
อ๋อ อยู่ดีมันนอนคือเดี๋ยวสูบอยู่ดีนอน โอเคขออนุญาตลงไลน์นะฮะเจอกันในสดกล้องใหญ่นะครับผมอีกสักครู่นะครับ กล้องร้องเพลง เสือเขายืดใจ เฟื่อง มีคนถามหา นี่ ไปหาเฟื่องฟ้าหน่อยเสร็จแล้ว
ไปหาเฟื่องฟ้าหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะแม่เอหนูกำลังเก็บบ้านอยู่ค่ะแม่ หนูกำลังตากเสื้อผ้าอยู่ค่ะ
เออน้องแค่คนตรงนี้ โอเคนะคะน้องเก็บของก่อนนะคะ มันก็ให้กระเป๋าไปเลย มันกายให้กระเป๋าให้กระเป๋าไปเลย
แต่ย่างไปเย้ไปกับพี่ย่างคือกัน
สู่ตะยานแห่ฝนตก ลมมาหนาวมาส่งลมซาคนหลายใจ โอเคน้องขออนุญาตลงไลน์ก่อนนะคะบายเด้อเจอกันไลน์ใหญ่